แกขำอะไรเนี่ยการแกแกแกเป็นอะไรแกขำอะไรเนี่ย
เขาขำว่าเขาเป็นแมว
เออไม่ใช่แล้วคืออะไรเนี่ยแกขำอะไร
<laughs> เขาขำเพราะว่าวันนี้หวานคือปกติอ่ะเขาจะเป็นคนดีของสังคมใช่ปะ
โอ้โหแกเป็นคนดีเหรอ
ใช่เขาเป็นคนดีมากๆเลยหวานแต่ก็วันนี้ที่รักสังคมมันทำให้เขาเปลี่ยนไปเว้ยมันทำให้เขากลายเป็นคนเลว
อ๋อโอเคโอเค โอเค โอ้ โอ้โหคนเลวเลยเหรอปกติแกก็เลวอยู่แล้วนะ
ใช่ เฮ้ยหวาน
เออเออไม่ใช่ไม่ใช่ผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่น
ก็คือวันนี้ที่รักเขาทำความเลวครั้งแรกเลยแก
โอ้โหคืออะไรความเร็วของแก
ก็คือมีเด็กเดินถือลูกชิ้นมาอยู่คนละต่อวาดรูปตามนะครับมีเด็กเดินถือลูกชิ้นมาเว้ย
โอ้โห เปิดต่อบอกกูอีกแล้ว
จากนั้นเขาก็วิ่งไปแล้วก็เขมือบเด็กคนนั้นเข้าไป
ฮะ ไม่ไม่มันต้องเขมือบลูกชิ้นไม่ใช่เหรอมันอันนี้เขาว่าแปลกๆละกัน
ก็นะครับในวันนี้นะทุกคนผมก็จะมาเล่น
ใช่
Roblox กับพี่หวานนะครับและเราก็อยู่ใน map Thief Simulator หรือว่าจำลองการเป็นขโมยนั่นเองนะครับทุกคน
โอ้โอ้ทุกคนคือจะบอกไว้ก่อนนะคะว่ามันไม่ดีนะคะมันก็แค่เกมนะคะทุกคนห้ามไปลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะ
ใช่ห้ามเอาไปเยี่ยงอย่างนะครับก็นะครับด้านขวาจะมีภารกิจนะครับก็คือมันจะเป็นภารกิจที่เราทำนะครับก็ภารกิจแรกการซื้อชแลงอะหวาน
ใช่แล้ว นี่ทุกคนมันจะอยู่ข้างขวานะคะทุกคนสีเขียวๆนี่
มันคือการซื้อชแลงไปหวานเนี่ยก็คือ
อ๋อซื้อชะแลง
ร้านค้าเรามาตรงนี้เลยหวานจากนั้นก็กดตรงคำว่าอุปกรณ์แล้วก็คำว่าชแลงแล้วก็ซื้อมาเลย
โอเค ปึ๊บ อุปกรณ์ ชะแลง
มันจะเขียนว่าใช้ชแลงเพื่อบุกเข้าไปในอาคาร
ซื้ อ อ่าฮะโอ้คือเรา
แล้วก็มันจะมีอุปกรณ์ต่างๆอะหวานซึ่งอุปกรณ์ต่างๆก็มันจะอาสมมุติชแลงอ่ะก็ไม่สามารถงัดตู้
ถึงขั้นนี้เลยเหรอ อ่าฮะ
เอ ที เอ็ม ได้แต่ก็คอนสามารถงัดตู้ เอ ที เอ็ม ได้อะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็คืออุปกรณ์แต่ละอย่างมันจะต่างกัน
อุปกรณ์หลายอย่างมากทุกคน
แล้วก็มีการซื้อกระเป๋าด้วยหวานเนี่ยเขาซื้อกระเป๋าสองแล้วกันปุ๊บ
ใช่ซื้อกระเป๋ากระเป๋าสอง
เขาก็จะเก็บได้ประมาณหนึ่งพันห้าร้อย ก็คือมันจะเก็บของได้มากขึ้นเลยหวาน
โอ้โฮงั้นเขาซื้อบ้างแล้วกันจึ๊บ
แล้วก็จะมีพวกอัปเกรดอะหวานแบบว่าทำให้วิ่งเร็วขึ้นแข็งแกร่งขึ้นเพิ่มระยะเวลาในการปล้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาเราปล้นบ้านอะหวานมันจะมีระยะเวลาด้วยนะ
อืม อ๋อ โอ้โฮคนดูดิมีแข็งแกร่งความไว
แล้วก็มันจะมีพิมพ์เขียวแบบการปล้นครั้งใหญ่อะไรเงี้ยเราต้องใช้เงินคือเราต้องเก็บเงินเยอะๆอะหวานเราถึงจะปล้นธนาคารได้อะไรเงี้ยก็คือตอนนี้เราเป็นโจรกระต๊อกกระจ๋อยอะไรเงี้ย
อ้อ เราเป็นโจรฝึกหัดแบบโจรแบบแอบแบบสมัครเป็นโจเอ๊ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะโจรฝึกหัดนั่นแหละ
ใช่ ใช่ก็คือเนี่ยหวานเนี่ยเห็นตรงลูกกระเป๋าปะถ้าเราขโมยของหนึ่งชิ้นเราก็ได้หนึ่งชิ้นใช่ปะแล้วก็เอามาขายตรงนี้ยิ่งกระเป๋าเราใหญ่แล้วก็ขายได้เยอะไงหวาน
อา ขาย ใช่โอ้อุ๊ยทุกคนดูมีอุปกรณ์กระเป๋า
ใช่
skin พิมพ์เขียว skin เครื่องมือโอ้เยอะแยะไปหมดเลยทุกคน
โอเคเนี่ยพอความ quest เสร็จแล้วก็มาเดินตรงนี้ใช่ปะเนี่ยมันก็จะบอกว่าโอ้ยนายทำ
อืม
quest เสร็จแล้ว
<chuckles> โอ้มันชื่อเจอรี่ทุกคน
เจอรี่
ทุกคนจำชื่อมันไว้ถ้าเจอใครชื่อเจอรี่อย่าไปยุ่งกับเขานะคะทุกคนเพราะเขาเป็นโจร
ใช่
<chuckles>
เฮ้ยหวานใจเย็น <laughs> คนเจอรี่คนที่เจอรี่มีตั้งเยอะแยะโอเคนี่ตอนตอนนี้ก็ได้ภารกิจก็คือปล้น
<chuckles> เจอรี่บอกอย่า
เอ็น พี ซี สิบห้าคนโอเคนี่เดี๋ยวเขาจะปล้นผู้หญิงคนนี้ดูนะเอาเงินมายี่สิบบาทเอ้ยหนีไปไหนเอามายี่สิบบาท
ได้เลย โอ๊ะ โอ๊ะเขาวิ่งหนีไปแล้วเรียบร้อยเขาหายไปแล้ว
ไม่ ไม่อารมณ์คือเขาปล้นได้แล้วไงแล้วเขาก็หนีอะไรเงี้ย
อ๋องั้นเขาไปปล้นคนอื่นแล้วกันถ้าไปเอาตัวเดียวกันมันจะแบบว่าโอกาสปล้นมันน้อยนะคะทุกคน
โอเค เอามายี่สิบบาทเอามานี่เฮ้ยนี่มันคือใครอะปล้นคาโบอ๋อนี่ไม่ใช่อ๋อคน
นี่แฮ่นี่แฮ่ อุ๊ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
คนนี้คือปล้นไม่ได้เหรอ
อ๋อคือคนปกติเหรอน่าจะใช่นะน่าจะเป็นแบบโจรเหมือนกันหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนมีชื่อเสียง
อ๋อนี่ต้องตีแน่เลยอ่ะหวานแต่คนนี้เขาต้องตีว่ะอืมอืม
โอ้ คนแล้วคนนี้ต้องทำไงเนี่ยเลือดแดงด้วยแล้วต้องตีเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
อืมอืมอืม อืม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 น่าจะใช่น่าน่าจะเป็นโบนัสพิเศษอ่ะ
อุ๊ยอุ๊ยตาย ตีจริงด้วย
อืมอืม
ขอตีหน่อย
ขอตีหน่อยเจ้ากระต่ายจะวิ่งไปไหน
ขอตีหน่อย
เอาตายแล้วเหรอ
ทุกคนเขาไม่ใช่ไม่ได้จะมาซื้ออะไรซะหน่อยไม่ได้ซื้อ skin
อ๋อมันก็มันก็คือการปล้นเหมือนกันหวานคือการปล้นด้วยการตีอะหวานอืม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 
อะ โอ้คือเราทำร้ายร่างกายเนี่ยขอตีหน่อยทุกคนเขายืนให้เราตีเลยอะ
อย่าไปทำตามนะน้องๆหนูๆคือมันมันไม่ดีนะครับนี่ตีตีตี
<chuckles> ใช่ค่ะทุกคนเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดี
คือชีวิตจริงคือเขาไม่น่าไม่น่าโดนปล้นหรอกเขาน่าจะตายไปเลยนะครับถ้าโดนตีขนาดนี้ครับทุกคน
อย่า เราตีเสร็จเขาวิ่งหนีไปเลยอะทุกคนหายไปเลย
นี่เอาเงินมายี่สิบบาท
เอามาขอหน่อยห้าบาทซื้อลูกชิ้น่
นี เขาได้
อะทุกคนเขากลัวเราก็วิ่งหนีไปแล้ว
ตอนนี้เขาปล้นได้สามคนแล้ว
โอ้แปลว่าคนนี้เขาต้องตีสินะขอตีหน่อย
บางคนก็ต้องกด E บางคนก็ต้องตีนะ
ตีตูดนี่แน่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 โอ้
นี่เธอจะไปไหนชาลีเอาเงินมาขอบคุณมาก
ทุกคน <chuckles> จะขอตังค์หน่อยเขาเขาไม่ร้องแบบเอออาเอออาเลยเขาแบบเขาวิ่งวิ่งอย่างเดียวเลยทุกคนเขาแบบไม่โอ้ยาอะไรเงี้ยทุกคน
เดี๋ยวเว้น โอ้ยคนนี้เขาเป็นโจรฝึกหัดอะ
ฮึบ โอ้ยเลือดอีกนิดเดียวเลือดอีกนิดเดียวยาของฉันอ่าทุกคนเรียบร้อย
รู้สึกว่าเขาจะไม่เห็นเอ็น พี ซี ของแกนะ
อ้าวเหรอ
อืมเขา
อ่ะแล้วเขาเห็นแต่ละทีแบบว่าตอนที่เราวิ่งไปอ่ะคือหยุดตรงที่เดียวกันเลยอะตรง เอ บี ซี อ่ะเขาเลยนึกว่าตัวเดียวกัน
เฮ้ยตอนหวานนี้มันมีบาเรียด้วยคือเราเข้าไปไม่ได้อะ
พวกแบบคนรวยหรือเปล่า
ใช่คือเราต้องใช้เงินแบบสามหมื่นกว่าบาทเนี่ยในการปลดล็อกโซนที่สองเลย
โอ้ my god
ตอนนี้เราก็อยู่ในแค่โซนเลขใช่แล้วก็ต้องแบบไต่เต้าหวานจากโจรกระจอกเดี๋ยวเขาจะเริ่มปล้นบ้านเลยดีกว่าหวานเฮ้
ตังค์ก็มีแค่ไม่ ใช่เลย ปล้นบ้านได้ด้วยเหรอ
ปล้นได้หวาน
อุ้ยมันกดยังไงเนี่ย
แล้วก็กด E ตรงประตูอะเอ้ย
เข้า
คลิกตอนที่เข็มสีเขียวโอเคต้องคลิกให้ครบสามใช่ไหมฮึบ
ฮึบ ฮึบ
โอเคครบสามนี่หวานมันมีเวลาสิบวิให้ให้เราขโม้ยหวานเราต้องขโมย
ฮึบฮึบ โอ ขโมยขโมย
ขโมยได้เยอะที่สุดขโมย
ขโมยขโมยโอ้มีกับดักด้วยกัน
หวานแล้วมันอย่ากับดักนะโอเคเขาจะขโมยได้มากที่สุดแล้วกัน
โอ้ my god โอ้ออกแล้วทุกคนเพราะว่าเวลามันหมด
โอ้ยถูกจับ ถูกตำรวจยึดของกลางที่คุณขโมยอ๋อก็คือเราต้องรีบออกมา
ใช่เพราะมันมีเวลา
อ๋อคือเราต้องรีบออกมาใช่ปะ
มันจะจับเวลาอยู่ใช่แล้วไหนขอลองอีกทีทุกคน
นี่โอเคผมจะไปปล้นใหม่ครับทุกคน
ฮึบ เฮ้ยไม่ได้อ๋อนี่มันมี cooldown แปลว่ามีคนมาปล้นแล้วอันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้ก็
<coughs>
reset ในเจ็ดวิมันคืออะไรทุกคนคือเราปล้นตู้ธนาคารเหรอคืออะไรไม่รู้แต่ขอขอลองหน่อยมีคนมายืนรอด้วยทุกคนไม่ฉันต้องได้
รู้สึกว่าเราจะปล้นตู้ไม่ได้นะหวานปล้นตู้มันต้องใช้ค้อนอะ
อ้อ ไม่ได้เออไม่ได้ว่ะเขาเห็นคนมายืนไงเขาก็เลยลองมายืนบ้างโอเคเราปล้นไปแล้วแล้วก็เอ่อบ้านบ้านบ้านอุ๊ยคนตรงนี้เต็มเลย
เฮ้ยช่วงนี้เขาเหนื่อยอ่ะหวานเขามาเล่นน้ำน้ำอยู่ที่สวนสาธารณะเนี่ยเฮ้
นี่แน่ นี่แน่เขาแบบเขาวิ่งเล่นเฉยๆก็มีคนมาให้เขาปล้นอ่ะแบบวิ่งมาให้เขาปล้นเลยอะกัน
พักเล่นน้ำก่อนแล้วกัน <laughs> สงสัยอยากโดนปล้น
เออวิ่งมาสองคนแล้วก็แบบปล้นฉันสิปล้นฉันเลยอะไรเงี้ย
โอเคเขากำลังไล่ตามผู้หญิงคนหนึ่งอยู่เฮ้ยไม่สาวจะไปไหนเจ๊
เลยเขาจะทำการปล้นบ้านแล้วกันฮึบ
เขาว่าเขาเหมือนเหมือนแมวโรคจิตมาก่อนนะทำไมมันไม่ทำระบบให้ให้ปล้นให้ปล้นกันเองได้ด้วย
ฮึบ อุ้ยทุกคน แย่แล้วแย่แล้ว โอ้เขาโดนกับดักเขาเกือบไม่รอดเมื่อกี้
เขาว่าเราน่าจะปล้นกันเองได้นะ
โอ้ เออ เขาว่าอันนั้นน่าจะแย่เกินไปนะคะ เฮ้ย นี่ไงมัน
โอเคเดี๋ยวเขาปล้นบ้านที่หลังนี้แล้วกันหวานอึ๊บ
เอ็น พีซี ตัวเดียวกัน ได้เลย
อึ๊บอึ๊บโอเค
ขอปล้นอีกทีแล้วกัน
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
กรึ๊บ
ของมีค่าของมีค่าไว้หมด
นี่แน่งัด ๆ ๆ เมื่อกี้เขาโดนแบบ
โอเคเอาแค่นี้พอครับเอาแค่นี้พอ
โดนกับดักอะเกือบเราจะไม่โลภมากนะคะทุกคน เราจะเป็นโจรที่ไม่โลภมาก นี่เหลือตั้งสามวิแน่ะ
ใช่ใช่เราไม่โลภมากครับเดี๋ยวลาภเราจะหายนะครับ
ใช่ค่ะทุกคน เทคนิคก็คือถ้าเหลือ สาม วิปุ๊บ ก็คือให้รีบออกมาเลยนะคะทุกคน
อุ้ย
ไม่งั้นเราจะไม่ทันเอา
อืม อืม
ขอปล้นหน่อยค่ะแว่นตาคุณสวยมากเลย
เขาจะปล้นโอ้ยก็โดนกับดักโอ้ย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 จะตายได้ป่ะเนี่ย
ใช่ถ้าโดนกับดักมันจะเดินช้ามาก
โอ้ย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 
ขอปล้นหูฟังหน่อย อะ อย่าวิ่งหนีสิ กลับมานี
ฉันจะปล้นบ้านนี้อีกรอบ
่ อ้าว
โอเค ต้อง cooldown
หายไปเลย
cooldown เหลือห้าวิ โอเค
คือ ขอปล้นหน่อยค่ะ แฮ่
กับดักนี่โดนน่าจะตายนะหวาน
ไม่ ถ้าโดนกับดักมันจะเดินช้าแบบเหมือนมีอะไรมายึดขาเราไว้อะกาน
อืม ใช่ถ้าเราออกไม่ทันนี่คือตายแน่นอนอืม
ใช่เมื่อกี้เขาเกือบไม่รอดใช่แล้วจะโดนจับทันทีอุ๊ย
โอเคเอานาฬิกาครับ
มี เอ็น พีซี เกิดตรงหน้านี่แน่
เอารูป
แฮ่ ๆ อุ๊ย เอานาฬิกา เอารูปเอาทุกอย่างได้ด้วยเหรอ
โอเคโอเคโอเค
เขานึกว่าเอาได้แค่เพชรเสียอีก
โอเค นี่ของเขาเต็มสิบห้าแล้วอ่ะ
ย่า
มันสามารถกด E ตรงโทรทัศน์ได้อะก็คือก็คือปล้นพวกแบบของทรัพย์สินได้อะหวาน
นี่เขาสิบห้าแล้ว
ถ้าลองเดินไปนะ
อ๋อ
แต่อันนี้คือของเขาเต็มสิบห้าแล้ว
อ๋อ
เขาต้องไปขายของก่อน
เขาก็เต็มแล้วเหมือนกัน
โอเค
งั้นแกอยู่ไหนเนี่ย เราไปขายของกัน เขากำลังวิ่งมาอ๋อ
เขากำลังอยู่จุดที่ขายของเลย
เขาเห็นแกแล้ว เขาเห็นแล้ว เพราะว่าแกเป็นแมวตัวเดียวที่ดูโรคจิตที่สุดในนี้
ปึ๊บเขาขายได้สองพันในหวาน
อ๋อ ก็คือเดินเข้าแล้วขายเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ มันจะขายให้อัตโนมัติใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้วไงต่ออะ
โอเค เขาว่าเขาจะมาอัปเกรดเวลาเพิ่มอ่ะ
เราต้องไปขโมยต่อเหรอ?
ก็คืออันแรกอ่ะ
เวลาอะไรอะ?
คือเขาจะอัปเกรดให้มันเพิ่มขึ้น เขาจะได้ปล้นได้นานยิ่งขึ้นไง
อ๋อ ปล้นบ้านอะนะ
ใช่ จะได้แบบมีเวลาเยอะขึ้นในการปล้นอะไรเงี้ย
อืม เออว่ะ ลอง อุ๊ย เป็น level สอง แล้วทุกคน
แล้วก็อัพ โอเค อัพ อัพไปอย่างละ เออ นิดนึงแล้วกันครับทุกคน
อัป ความไวแล้วกัน ก็หยิบไวนี่คืออะไร ทำให้คุณหยิบไอเทมได้ไวขึ้น
ใช่ มัน มันเวลากด
อาเอา
E มันจะหยุดไวขึ้น
เพิ่มเงิน เอ็กซ์ พี เมื่อปล้น เอ็น พี ซี อะ อัปให้หมดเลยแล้วกันทุกคน เป็น level สอง ให้หมดเลยนี่แล้วค่อยมาลอง
โอเค เขาได้เวลาปล้นต่อแล้วเขาต้องไปทำ quest ของเขาให้เสร็จ โอเค โอ้เดินไม่ให้ปล้นเลยเหรอ
ไปด้วย
นี่ไง
โอ๊ะ การแกรุนแรงมากเลยอะ
นี่เด็กน้อยฉันก็ไม่เว้น
มัน เอ็น พี ซี คนเดียว กัน
เด็กน้อยก็ไม่เว้น
มัน แล้วไอ้ quest สุดท้ายนี่คืออะไรอะ ให้แบบขายของ เขาก็ขายไปแล้วนะ
ขโมยไอเทมระดับทั่วไปต้องขโมย
คือมันต้องขโมยอีกเหรอ?
ก็คือแกต้องหยิบของในบ้านน่ะ มันจะมีของในบ้านน่ะแกคือ
มันหยิบยังไง กดหยิบเลยเหรอ?
กด มันจะมีกด E อ่ะ
อ๋อ เมื่อกี้เขาเห็นแต่เพชรไง เขาก็เลยเอาแต่เพชร
เนี่ยแกคือแกเป็นโจรที่ไม่เก่งนะเขาอะนะ คือมันสามารถกด
อ๋อนี่ไง
E ได้ ใช่แล้ว
อ๋อ เขาเพิ่งรู้
เห็นไหมหวาน คือถ้าเปรียบเทียบว่าแกเป็นโจรนะแกน่าจะแพ้เขานะ
อา พี่กัน เขาไม่ไหว เขาต้องออกก่อน ไม่งั้นเขาตายแน่ เขา เขาต้องไปอัปเวลาเพิ่มแล้วแหละกาน
นั่นแหละเขาเลยบอกแกอัพเวลาไงเพราะมันจะเป็นมาก ตอนนี้เวลาเขายี่สิบห้าวิเนี่ย <laughs> สบายเลยจ้ายี่สิบห้าวิ
เฮ้ย เขาอยากจะเข้าบ้านหลังนี้แกมาเอาบ้านหลังนี้ได้ไง โอ้ เขาแบบแค่ไม่กี่วิเองอะ
ยี่สิบห้าวิ
ฮึบ
ยี่สิบห้าวิ
ขอขโมยหน่อยฮึบ
ที่รักเข้ามาขโมยด้วยเหรอใช่เหรอ
ได้ แต่ว่า มันจะแย่งกันนะอุ๊ย
โอ้ยโอ้ยหนีก่อนหนีก่อน
จะแย่แล้วทุกคนแย่แล้ว โอ้ เหลือ สอง วิเมื่อกี้เกือบไม่ทัน ใจจะวายเลยเมื่อกี้
โอเค
อ๋อ ไปอัปเวลาเพิ่มดีกว่าทุกคนอันตรายอันตราย
โอเคผมปล้นบ้านหลังนี้ต่อแล้วกันครับทุกคน
ขอปล้นหน่อยค่ะ
เอ้ย ใครเสียงใครโดนปล้นนะกรี๊ดแบบร้า
ไม่รู้ ๆ ไม่ใช่เขา เขาเป็นเด็กดี มาทุกคนเราจะมาเพิ่มเวลาก่อนนะคะทุกคน
ที่รักคือแกใช่ไปปล้นคนอื่นอ่ะ แกนิสัยไม่ดี
โอ้โฮ เขาเอาแบบอย่างมาจากแกนั่นแหละ
ของบางชิ้นคือพื้นที่ความจุมันก็สามมันก็สองอะนะ
ฮึบ อ้าว อ๋อ อุ๊ยสี่แล้วทุกคน แฮ่ ๆ ๆ ๆ ได้เวลาปล้นแล้วทุกคน
เอ้ยเหมือนเขากำลังเดินสวนกับโจรผู้หญิงคนหนึ่ง
ใช่อะ <chuckles>
หน้าคุ้นๆ หน้าคุ้นๆเหมือนเราเคยรู้จักกัน
หลัง เคยรู้จักกันอะไร ก็มาด้วยกันไม่ใช่หรือไง
ที่แล้วมัน cooldown ไม่ถึงยี่สิบวิแกยืนรอไม่ได้เหรอ
มางัดงัดงัด ไม่ไม่ไม่ได้อะไรมันได้ตังค์เยอะสุดอะกัน
ทีวีปะ
อ๋ออุ้ยเขายังไม่เคยขโมยทีวีเลยเดี๋ยวขอลองบ้านอื่นดีกว่าทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้มันเหลือห้าวิมันน่าจะไม่ทัน
เขาจะขโมยของจิ๊บจอยแล้วกันเพราะว่า
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ภารกิจ ภารกิจมันต้องขโมยของจิ๊บจอย
มีคนขโมยค่ะคุณตำรวจ
อะไรโอ้ย
มีคนตำมีคนขโมยค่ะคุณตำรวจ
วิ่งแล้วจ้า ไม่อยู่แล้วจ้า
อ๋อคือกระเป๋าเขามันไม่พอกระเป๋าเขาเต็มแล้วถ้ากระเป๋าเต็มเขาต้องทำไงอะ
แกก็ต้องมาขายของในในเมืองไง
อ๋ออย่างนี้นี่เองก็คือเต็มปุ๊บขายปั๊บเต็มปุ๊บขายปั๊บใช่ไหม
ใช่มันสามารถซื้อ skin โจรได้ด้วยแฮะแต่เขายังไม่ซื้อแล้วกัน
skin โจรคืออะไรคือมีแบบมีผ้าคลุมมีที่ปิดหน้าใช่ไหม
ก็ประมาณนั้นแหละ
โหทุกคนโจรแบบเต็มตัว
ไหนดูสิว่าเพชรเอาไว้ทำอะไรบ้างดูหน่อยส
จืบ ขายแล้วค่ะดูกระเป๋าแล้วซิสัมภาระเราตอนนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะ
ิ อัปเกร ดเพชรเอาไว้ทำอะไรเนี่ย
เอาอะไรดีนะ นั่นสิเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
ร้านค้าซื้อ diamond น่าจะน่าจะทำอะไรแถวนี้ไม่ได้แฮะ
เรา เอาหยิบไวดีกว่า ก็เอาความเร็ว
อืมโอเค quest เสร็จแล้วผมขอส่ง quest ก่อนแล้วกันนะครับทุกคน
นี่อาเขายังไม่เสร็จเลยเขาต้องไปปล้นบ้าน
โอเค
เขาอัพแบบอัพเยอะมากเขาว่าน่าจะมีผลได้แหละ
ซื้อพิมพ์เขียวโซนสองปล้นบ้านห้าหลังอัปเกรดสถานะหยิบไว
อ๋อคือแบบฝั่งนั้นหรือเปล่าคือแบบเปิดฝั่งนั้นหรือเปล่าฝั่งที่แกบอกว่ามีบาเรีย
ใช่มาใช้เงินสองหมื่นห้าหวานในการปลดล็อกโซนสอง
โอ้ เขาว่าแพงมากเลยนะ
โอเคในระหว่างนั้นเขาก็จะอ๋อนี่ไงมันมี lockpick ด้วยหวาน lockpick อะ
ขอเก็บทีวีโอ้นี่ไงได้ทีวีมาแล้ว
lockpick สามารถเอาไว้เปิดตู้เซฟที่อยู่ในบ้านได้แน่ๆเลยเนี่ยหวาน
ปึ๊บ
lockpick อะก็คือเวลาเราปล้นบ้านมันสามารถแบบเอาไว้เปิดตู้เซฟได้อะไรเงี้ยแล้วก็เปิดพวกตู้แบบเก็บของรางวัลอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็ค้อนน่าจะเอาไว้ตีตู้ เอ ที เอ็ม โอเคก็ซื้อค้อนเราไว้ตีตู้ เอ ที เอ็ม กันดีกว่าครับทุกคน
ตู้เอ ที เอ็ม จะได้ตังค์เยอะไหมเนี่ยเขาน่าจะได้เยอะกว่าบ้านหรือเปล่า
ไม่รู้สิก็ตู้กดเงินนะหวานก็คิดเอานะ
เขามีเจ็ดพันสี่แต่ค้อนเจ็ดพันห้า
เขาจะตีข้างสถานีตำรวจนี่แหละ reset ภายในหกสิบสามวิโอเครอก่อนแล้วกัน
แย่งกันปะเนี่ย โอเค งั้นเขาจะปล้นบ้านรัวๆเลยแล้วกันแฮ่เจ้าของบ้านตายแน่ค่ะทุกคน
โอเค ระหว่างรอแล้วก็มาปล้นบ้านหลังอื่นรอก่อนนะครับโอเคขโมยหูฟังครับตู้เซฟมัน
ปึ๊บ อืม การก็อยู่ก็อยู่อะไร
ตู้เซฟมันไม่มีเลยนะในบ้านเนี่ย
มีเนี่ย อ๋อตู้เซฟเหรอไม่รู้ถ้าเป็นตู้ เอ ที เอ็ม คือรู้อยู่โอ้ทุกคนบ้านนี้โดนเราปล้นมาสิบหลายสิบหลายล้านรอบเราไปเอาบ้านอื่นบ้างดีกว่าเขาน่าจะร้องไห้แล้วเจ้าของบ้านเนี่ยแต่แวบ
เขาว่าการปล้นแบบตีมันเป็นการปล้นที่ทรมานมาก
แวบ มันนานด้วยแหละดูซิในห้องนี้มีอะไรให้ปล้นอันนี้คืออะไรกระเป๋าตังค์
เฮ้ยให้ฉันปล้นนะฉันขอปล้นจะเป็นผู้เล่นใหม่
มีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้ก็กระเป๋าตังค์
ฮึบ ฮึบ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 
ฮึบ เออ เออฮึบโอเคทุกคนแล้วคนโลภมากเลย
อ๋อ คือตู้ เอ ที เอ็ม คือเราต้องตีอ่ะคือเราต้องเหมือนแย่งตีกันแล้วก็ได้เงินประมาณเก้าร้อยนี่ปล้น
ใช่ใช่ใช่เขาเห็นคนทำ ฮึบอุ๊ยเก้าร้อยก็ไม่ใช่น้อยๆนะฮึบ
ใช่มันก็เยอะอยู่นะ
ฮึบ
สำหรับโจรอย่างเขา
โอเค นี่แน่ขโมยแว่นตา
สำหรับโจรที่ไม่มีเงินสักบาทเหมือนเขาอ่ะ
แว่นตานี่คือโดนทุกรอบเลยทุกคนโทรศัพท์อุ๊ยอันนี้เต็มทุกคนเป่าเต็มไม่ได้เอานี้แล้วกันฮึบโทรศัพท์อีกเครื่องแฮ่ไปแล้วจ้าขายของกันทุกคน
โอเคก็ขอซื้อกระเป๋าเพิ่มแล้วกันเป็นกระเป๋าเอกสารจะได้เก็บของได้เยอะขึ้นแล้วกันแล้วก็หยิบไวหยิบไวหยิบไวโอเค
ได้เลย quest เขาเหลืออันสุดท้ายแล้ว ยึบยึบ
แล้วก็วิ่งไว
ยึ บ โอเคฮึบนี่อุ๊ยตังค์เขามีเยอะมากตอนนี้เขาเอามาอัพก่อนดีกว่า
เฮ้เฮ้บ้านหลังนี้
ตอนนี้แกอยู่ไหน
เขากำลังปล้นบ้านคนอยู่หวาน
อ่ะคุณตำรวจมีคนปล้นบ้านค่ะคุณตำรวจ
หวานแกก็เป็นโจรแกเล่นมุกนี้ประมาณสามรอบนะหวานคนดูบอกว่ากูไม่หา
คุณตำรวจ <chuckles> มัน ไม่ มันต้อง มันต้องแบบแจ้งจริงๆ เพราะว่าแกมันเป็นแมวชั่ว
หวานแกก็เป็นนางผู้หญิงเลวเหมือนกัน
นี่แกว่าเขาเหรอ
โอเคก็ต้องรีบวิ่งแล้วโอเค
สวยแล้วทุกคน
โอ้มีคนตัดผมทรงทรงอะไรเนี่ยทรงมันคือทรงว่า
อุ้ยกระเป๋าเต็ม อ่า ส่งมาขอบ
แกตัดผมทรงหยังน้อนี่ ทรงหมอครับจ้า
ทรงหม้อโบครับ
ทรงจุกครับ
<laughs>
มาทุกคน quest เราเสร็จหมดแล้วนะคะทุกคน เฮ้ย โคตรดี เขาเขาผ่านในการเป็นโจรเหมือนกัน
เขาว่าเขาก็ผ่านเหมือนกันเขาเป็นแมวขโมยแมวขโมยจริงๆอ่ะเพราะว่า
แมว
skin เขาเป็นแมว
ใช่อันนี้มันคือจริงๆนั่นแหละ
โอเคทุกคนนะก็สำหรับ Thief Simulator ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนนะก็นะครับใครที่อยากให้เล่น map อะไรก็คอมเมนต์กันมาได้ผมนะอย่าลืมติดตามพวกเราสองคนด้วยผมนะใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนที่อยู่กันนะครับบ๊ายบาย